บทเพลงนี้ที่ใครฟังตอนแรกก็รู้สึกแปลกๆนะครับ ชายผู้นี้เป็นใครกันนะ ร้องเพลงไก่จ๋าแต่เสียงนั้นมีความเป็นเสียงแหบๆแต่เป็นเอกลักษณ์ที่เป็นเสน่ห์มาก เสียงแหบแต่เป็นเสน่ห์นี่แหละศิลปินที่หาได้ยากของวงการ ตอนนั้นถือว่าสายัณห์สัญญาเป็นนักร้องใหม่และเกิดขึ้นได้ในตอนนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยครับ หรืออีกหนึ่งเพลงที่ชื่อว่าเพลงลูกสาวผู้การ เพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงที่เด็ดอีกหนึ่งเพลงที่มัดใจแฟนๆจนอยู่หมัด ทุกวันนี้หลายคนก็ยังคงเอามาขับร้องหรือนำไปประกวดในเวทีต่างๆมากมาย ถือว่าเป็นเพลงชั้นบรมครูเลยทีเดียวครับ ยอดรักนั้นถือว่าเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่แฟนๆนั้นไม่มีวันลืมจริงๆครับ หลายคนก็บอกว่าบรรยากาศในตอนนั้นที่เปิดเพลงสายัณห์สัญญาฟัง ช่างเป็นอะไรที่มีความสุขมากจริงๆ บางคนก็บอกว่าเปิดเพลงสายัณห์ตอนกลางคืนแล้วนอนฟังนั้นเหมือนเราได้ย้อนกลับไปในวัยนั้นจริงๆ สายัณห์ผู้นี้จะอยู่ในใจของทุกคนตลอดไปจริงๆครับ